Youtuber ดู Youtuber อะไร มาไปดูกัน ก็กูกดไว้เยอะนะ สมัครมาตั้งหลายปีแล้ว ก็เดี๋ยวจะเลือกเลือกมาแล้วกัน อันนี้ครับ ananped อ่าหลังๆเนี้ยดูช่องพี่เขาเพราะรู้สึกมันน่ารักดีอ่ะคือช่วงแรกๆเมื่อก่อนผมจะเป็นแบบว่าอยากดูอะไรที่มันแบบยากมันได้ความรู้ใหม่อะไรเงี้ยแต่พอดูอย่างนั้นไปเรื่อยๆอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้สนุกสักขนาดนั้นหรอกไหมมันต้องมีอะไรที่แบบมาทำให้กลมกล่อมอ่ะก็ช่อง ananped นั่นแหละสนุกเพลินๆดีนะน่ารักดี ผมรู้สึกว่าช่อง ananped เนี่ย character คนแต่ละคนเนี่ยคือหามาได้ยังไง ทุกคนดูแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แต่ละคนไม่ซ้ำช่องกันนะแล้วก็ทุกคนมี charisma ที่แต่ละคนมึงไปเป็น youtuber เองได้เลย ทุกคนสามารถถือกล้องแล้วเอาไปถ่ายคลิปพอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บเอามาตัดลงช่องได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีพี่เป็ดคอยคุมอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบว่าคนชื่อเบฟอย่างเงี้ยคนชื่อแนนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเก่งได้ด้วยตัวเองเลยอ่ะคือแค่มี charisma ไม่พอใช่ไหมมันต้องแบบดำเนินรายการดำเนินสคริปต์อะไรไปได้ด้วย คนเหล่านี้คือแบบว่าทำได้เลยเลยแบบว่ารู้สึกมีตัวละครให้เลือกดูเยอะดี แล้วมันเบาสมองชิลๆอ่ะถ้าเลื่อนๆดูก็จะเห็นว่าแบบผมดูไปเยอะมากเลยนะเนี่ยเออเนี่ยมีแบบเนี่ยอันเนี้ย แข่งสร้างเรือสีอย่างเงี้ยแบบแต่ละคนต้องมีสีของตัวเองแล้วจะต้องหาของแค่เฉพาะสีนั้นมาสร้างเป็นเรือแบบอะไรวะเนี่ยวะ <laughs> คือกูกูเคยพยายามแบบว่าศึกษานะว่าอะไรทำให้เขา success ได้ขนาดนี้นะคือแบบว่าทำอะไรคนก็ดูนะคนตามตั้งหกล้านใช่ไหมมันก็ develop ลงไปเป็นร่างแบบทีละท่อนนะนะเลื่อนลงไปปุ๊บมันก็จะมีแบบอ่ะอย่างอันนี้คือคลิปเก่าก็คือแข่งสร้างเรือในงบหนึ่งร้อยบาทกับ ห้าพัน บาทว่ามันจะต่างกันไหมอ่ะเออเอาพอเลื่อนๆไปเลื่อนๆไปมันก็จะมีคลิปแบบกินอาหารตามสีเช่นแบบว่าคนเนี้ยสุ่มว่าได้สีแดงมึงก็ต้องกินอาหารสีแดงคนนี้สุ่มได้สีขาวต้องกินแต่อาหารสีขาวก็แบบอ๋อมันแบบมันเชื่อมโยงกันแบบสนุกไปหมดแล้วอ่ะคือแบบว่าไอคลิปกินอาหารตามสีมันก็ success ไอคลิปสร้างเรือก็ success อ่างุ้นกูเอามารวมกันแม่งเลยเป็นเรือสีเฮ้ยคิดได้ไงคือมันแบบบางทีผมว่ามันเวลาเราไปดูอะไรที่มันแบบคลายเบาสมองมากๆบ้างอ่ะมันก็ทำให้ได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะที่แบบว่าเราไม่มีทางที่จะคิดอะไรอย่างนี้ได้เลยมันมันเจ๋งนะผมชอบนะสนุกดีเพลินๆแล้วก็แบบเหมือนรู้สึกว่าพอ character มันออก character แต่ละคนมันชัดอะเราดูแล้วเราเหมือนเห็นเพื่อนตัวเองเลยแต่มันรู้สึกแบบเรารู้สึกรู้จักคนนี้อะทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้รู้จักกูเนี่ยหรอกไหมแบบมันก็ดีนะก็ดีนะแล้วก็แบบพูดเรื่องง่ายๆสบายๆมันไม่ได้แบบรู้สึกว่าเขาต้องเก่งหรือต้องอะไรแต่มันแค่รู้สึกแบบเหมือนมีเพื่อนอะเออก็ดูแล้วสบายๆสมองดีอ่ะต่อมาครับก็นายอาร์ม นายอาร์มก็ชอบมากคือรู้สึกว่าเขาพูดเรื่องในด้านที่เขาเก่งอะแล้วมันทำให้เรื่องที่เราไม่เคยจะสนใจแน่ๆกลายเป็นเราไปสนใจซะงั้นเพราะว่าเขาพูดแล้วสนุกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยผมมาตกตะกอนกับตัวเองว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยมันคือคนที่เก่งเหี้ยอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอะอย่างเดียวเลยมันก็จะ shine ออกมาไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่อง mass นะแต่แบบว่าตัวจริงในด้านนั้นอะอย่างของนายอาร์มเงี้ยคือเขาเก่งเรื่อง tech ใช่ไหมเรื่องแบบ ไอ ที อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำออกมาเรื่อยๆเหอะเดี๋ยวคนที่สนใจอย่างเดียวกันมันเข้าไปหาเองจนถ้ามันพัฒนามากพอเนี่ยคนที่ไม่ได้สนใจ ไอ ที ก็ยังเข้าไปหาฟังนะคือพอคนเรามันเก่งในด้านอะไรสักเรื่องหนึ่งอะมันทำให้ดึงดูดคนเข้าไปนะนายอาร์มก็เป็นต้นนะเกี่ยวกับเรื่อง tech ช่วงที่ผมดูหนักๆนะผมชอบอันนี้มันมีอันนึงที่เป็นการ war กันระหว่างวงการดนตรีเพลงกับวงการ tech อะ วอกันว่าไอสายแจ็คเนี่ยมันส่งผลที่ทำให้เสียงดนตรีออกมาต่างกันไหมแล้วคือสายแจ็คมันก็จะมีแบบมูลค่าเป็นหมื่นแล้วก็บอกว่าเสียงที่ออกมามันต่างกันอะไรเงี้ยนายอาร์มก็ออกมาบอกว่ามันไม่เกี่ยวเพราะว่าอะไรเพราะว่าการส่งคลื่นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันส่งเป็นหนึ่งกับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์คือส่งไม่ไปหนึ่งคือส่งไปมันไม่มีแยกไปกว่านี้มันไม่มีแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ มันไม่มีอะไรเงี้ยเออก็แบบว่าคุยกันด้านทฤษฎีอะไรเงี้ยแล้วมันแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้หรือไม่เคยอยากรู้มาก่อนแต่ฟังแล้วมันแบบสนุกสงันอะไรเงี้ยหรือแบบว่าเป็นเรื่องของ mechanic การทำเกมว่าประตูเนี่ยทำยากที่สุดแล้วเพราะว่าบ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 าทำไมประตูถึงยากแล้วทำไมเกมถึงต้องเลี่ยงการมีประตูอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเราไม่เคยสนใจแต่พอฟังแล้วเฮียสนุกสังงั้นอะไรเงี้ยก็เจ๋งดีเลยคิดว่าคนเราคนนึงเนี่ยถ้าอยากจะเป็นคนที่น่าสนใจอ่ะควรจะเก่งอะไรสักด้านหนึ่งนะด้านเดียวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นด้านที่คนสนใจด้วยแต่มึงชอบแล้วมึงก็พุ่งไปด้านนั้นนะดีเลยนะอืมแต่ว่าอะไรแบบนั้นมันมาพร้อมกับความยากที่จะขวนขวายเนาะอ่ะต่อมาครับช่วงนี้ผมดูช่อง Boss Gility นะเออนะเมื่อก่อนเขาจะดังแบบว่าเคยสงสัยไหมครับว่าจุดๆๆได้ไหมอีกแล้วก็คือมึงไม่จำเป็นต้องรู้แต่ว่ามันทำให้มึงรู้จนได้เจ๋งตรงนี้แต่ว่าหลังๆเนี้ยผมผมสนใจเรื่อง mechanic ในการที่เขาสร้างอ่ะมันเริ่ม beyond ขึ้นเรื่อยๆอย่างเมื่อก่อนก็คือแบบอ่ะเขียนปากกาด้ามหนึ่งเนี่ยเขาจะแบบว่าเคยสงสัยไหมครับว่าด้ามหนึ่งเนี่ยเขียนจนหมดด้ามได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เขียนเขียนจนมันเขียนไม่ออกแต่เนี่ยยุคหลังๆมาเนี่ยเขาจะใช้เครื่องอะไรที่มันแบบมันเท่อะมันดูเป็นแบบสร้างเครื่องสร้างภาพสองมิติที่เป็นแบบเหมือนหุ่นยนต์มันจับปากกาวาดให้อะแล้วก็เซตตั้งค่าให้หุ่นยนต์เนี่ยมันเขียนไปเลยเขียนจนหมดด้ามว่าสุดท้ายแล้วได้ระยะทางเท่าไหร่มึงไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ว่ามาดูเทคนิคในการทำของเขามันว้าวอ่ะหรือแบบทดสอบทำโต๊ะที่มีรูปลั๊กสิบสองรูด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบเครื่องตัดไม้อะไรของเขาที่มันดูเป็นอะไรที่ซื้อก็ง่ายแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบว่ามันมีคนที่ทำให้ดูแล้วมันสนุกเว้ยนะหรือแบบว่าความชอบของเขาที่มันจะดูเป็นผู้ชายผู้ชายแล้วมันดูแบบสนุกดีเช่นแบบเนี่ยไปแข่งขว้างมีดหรือแบบว่าสร้างคีย์บอร์ดด้วยเลโก้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็แบบเอาเลโก้มาทำเป็นคีย์บอร์ดซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าความสนุกสนานในวัยเด็กแบบผู้ชายผู้ชายฉันอยากจะต่ออันนี้ฉันอยากจะประดิษฐ์อันนั้นอันนี้เนี่ยหรือแบบผมชอบรายการหนึ่งก็ชื่อว่ารายการโอลิมปิกข้างบ้านแบบสร้างกีฬาอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นกีฬาอะไรที่มันแบบอยู่รอบตัวเราอ่ะเช่นแบบเนี่ยแข่งโยนไม้แขวนให้ไปโค้งกับราวตากผ้าได้พอดีแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นมันแบบว่ามีคะแนนการแต้มต่อเพิ่มยังไงไม่ใช่ว่าโยนสิบอันต้องห่วงสิบอันไม่ใช่แต่แบบว่าอ่ะถ้าอันแรกคล้องได้กี่คะแนนแต่ถ้าโยนที่สองมาคล้องอันแรกได้กี่คะแนนถ้าเบิ้ลอันที่สามคล้องอันที่สองอีกได้กี่คะแนนอะไรมันมีการคิดทฤษฎีที่เป็นการละเล่นแบบที่เป็นกีฬาจริงจังได้ด้วยอะไรที่เด็กๆเล่นกันอย่างการโยนไม้แขวนอะไรเงี้ยเออคือเขาจะเอาเรื่องเล่นๆเหมือนที่ตอนเด็กๆเราเล่นกันนะคือเขาเหมือนผู้ใหญ่ที่เล่นอะไรแบบเด็กๆอย่างจริงจังมากๆอ่ะมันทำให้ว้าวอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ถ้าใครจริงจังกับอะไรมากๆอ่ะมันเท่เว้ยต่อมาครับช่องพูดอ่าอันนี้ของโปรดเลยอันนี้คือเวลาอยากเติมอาหารสมองเลยก็ดูช่องพูดเนาะแล้วก็เรียกได้ว่า Develop ความคิดให้ผมเป็นแบบวันนี้ได้มีจำนวนหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวดีกว่าเออผมรู้เรื่องต่างๆจากเขาเยอะเลยนะช่องพูดเนี่ยแล้วก็เป็นพี่ในคณะที่รู้จักแล้วก็เป็นพี่ที่ต่อสู้กับระบบโซตัสมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วตั้งแต่สมัยที่กูก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับระบบโซตัสและกูก็เข้าร่วมด้วยอะไรเงี้ยพี่คนเนี้ยเขา anti มาตั้งแต่ยุคนู้นแล้วเนอะแล้วก็แบบโดนขู่ฆ่านึกออกปะคือแค่แบบแค่ไปแตะเรื่องความเชื่อของใครบางคนซึ่งมันก็เป็นเรื่องเนี่ยเรื่องแบบระบบโซตัสว่าต้องมีอยู่นะทั้งๆที่มันไม่ดีอ่ะเขาแตะเรื่องเนี้ยเขาโดนรุ่นพี่ขู่กระทืบโดนสังคมเกลียดไปออกรายการช่องสามอะไรเงี้ยก็ต้องแบบใส่แมสใส่แว่นใส่หมวกปิดบังหน้าเหมือนเป็นคนผิดอะนึกออกป่ะไอ้เหี้ยแค่พูดว่ารับน้องมันเหี้ยยังไงคือเสี่ยงโดนกระทืบคิดดูดิในยุคนั้นอะแล้วเขาก็ต่อสู้อะไรเหล่านี้เหมือนหัวเขาอะมันก้าวหน้าไปตั้งแต่ยุคนู้นอะแล้วพอมาถึงยุคนี้เราถึงเพิ่งเข้าใจเขาว่าสิ่งที่เขาพูดมันถูกอะเพราะนั้นไอ้แต่ละอย่างที่เขาพูดในวันนี้เฮ้ยหลายๆคนมันอาจจะยังแบบตามไม่ทันอะแต่ในอนาคตอะแม่งจะเป็นแบบที่เขาพูดเว้ยเจ๋งนะเจ๋งนะแล้วเขาไม่ได้พูดอย่างที่เขาอยากพูดออกมาเองแต่เขาศึกษาข้อมูลต่างๆจากประเทศที่พัฒนาแล้วอะพวกเรื่องสังคมเนี่ยก็จะมีเนี่ยมุม dark เทคนิคการแพทย์มุม dark rider หรือแบบเรื่องของหยกเรื่องของส่วยพม่าอะไรเงี้ยที่เป็นแบบการโกงกินอะไรเงี้ยกับเรื่องแบบ fact ต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องรู้อีกแล้วอะแต่ว่าเขามาบอกเช่นแบบว่าหนองคืออะไรฟองน้ำสัตว์แรกที่พบบนโลกอะไรเงี้ยหรือแบบว่าร่างกายปลาดาวทำงานยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าคนใฝ่รู้ถึงจะรู้นึกออกไหมเขาเป็นกลุ่มคนที่ชอบอ่านชอบศึกษาความรู้แล้วก็อ่านไปเรื่อยจนไปเจอเรื่องราวที่มันแบบมึงรู้ทำไมแต่ว่ามันมีคนที่อยากรู้ด้วยนึกออกไหมแบบว่าเช่นแบบร่างกายปลาดาวทำงานยังไงอะประเทศเนี่ยมีเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนแต่มันมีอยู่ สองแสน คนที่อยากรู้ว่ะซึ่ง สองแสน คนก็เป็นยอดวิวที่มากพอแล้วนึกออกไหมเนี่ยแต่ละช่องส่วนใหญ่จะเป็นช่องที่แบบว่าคนที่รู้สุดโต่งไปสักด้านหนึ่งอะแล้วเอามานำเสนอให้ดูเนี่ยมันจะแบบมีเสน่ห์เนาะอ้าวต่อมาครับช่องนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครคุ้นนะช่องนี้ผมชอบดูชื่อช่องว่า I am Joe จินนลินอ่าคนตามขึ้นไวมากเลยนะผมดูตั้งแต่เขาลงคลิปแรกแล้วมันเด้งมาซะอย่างนั้นอะตอนนี้มีแค่ห้าสิบเอ็ดวิดีโอเองคนตามแสนสองแล้วเนี่ยเขาเป็นช่องเกี่ยวกับการที่เนี่ยสโลแกนข้างบนของเขาความรู้ที่ลึกซึ้งเท่ากับเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดคุณโจ้เนี่ยเขาเป็นนักการตลาดเขาจะพูดหน้าคลิปทุกคลิปเลยว่าสวัสดีครับผมโจ้ผมเป็นนักการตลาดมากว่าสิบปีแล้วอะไรเงี้ยเออคือเขาจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการตลาดนะการทำ branding การอะไรอย่างเงี้ยถามว่ากูทำแบรนด์ไหมก็ไม่ใช่แล้วทำไมกูดูมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการที่กูจำเป็นต้องรู้เรื่องนิวเคลียร์ไหมแล้วกูก็ไปดูนายอาร์มพูดเรื่องนิวเคลียร์อะไรเงี้ยมันเราไม่จำเป็นต้องรู้แต่ว่าเวลาเราดูคนที่เขารู้จริงแล้วเขาพูดอ่ะมันสนุกเว้ยนึกออกไหมอย่างนี้เขาพูดเรื่องการตลาดใช่ไหมว่ามีวิธีการวางแผนการตลาดยังไงทำไมธุรกิจแบบนี้ work ทำไมธุรกิจแบบนี้ไม่ work อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ผมเป็น content creator นะผมดู pattern การทำคลิปของเขาอ่ะเขาทำคลิปฉลาดมากเริ่มต้นมาครับเนี่ยทุกคลิปเขาจะพูดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
บาร์บีคิวพลาซ่าร้านหมูกระทะขึ้นห้างที่มีลูกค้าแน่นมาเกือบ สี่สิบ ปี ทำไมถึงไม่มีใครล้มเขาได้ ในวิดีโอนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับความได้เปรียบของบาร์บีคิวพลาซ่าและ
เริ่มต้นมาครับเขาจะพูดก่อนว่าคลิปนี้จะมาพูดเรื่องอะไรแบบเป็นข้อสงสัยอ่ะเออก็คือชื่อคลิปนั่นแหละนะทำแบบนี้ทุกคลิป pattern ต่อมาคือ
สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์มา สิบ กว่าปีแล้วครับ ซึ่งในกรณีของ
เขาพูดแบบนี้ทุกคลิปสวัสดีครับผมโจ้นะครับผมเป็นนักการตลาดมาสิบกว่าปีแล้วทำไมถึงต้องพูด มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือเว้ยเพราะว่าเขายังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากขนาดนั้นเขาวางแผนทางการตลาดมาแล้วว่ากูต้องบอกก่อนว่าทำไมมึงควรเชื่อกูอ่ามันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือก่อนมันไม่แตกต่างอะไรกับการใส่ชุดยูนิฟอร์มต่างๆแบบทำไมเราต้องใส่ชุดเป็นพระทำไมเราต้องใส่ชุดเป็นตำรวจอะไรเงี้ยมันคือการสร้างความน่าเชื่อถือโดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้จักกันแต่ว่าสร้างให้เชื่อว่าคนนี้พูดแล้วแปลว่าจริงนึกออกไหมคือไม่รู้หรอกว่าที่เขาพูดเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงแต่ถ้าโคโจหัวมาอย่างเงี้ยว่าเออผมเป็นนักการตลาดมาสิบกว่าปีแล้วครับเราเชื่อนึกออกไหมเออแล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำคือแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะผมข้ามไปท้ายคลิปเลย
พลาซ่าเนี่ยเขาจะงัดกลยุทธ์อะไรออกมาใช้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าอนาคตของเขาไม่ง่ายเหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอนครับ
จบ เทคนิคคือไม่ให้รู้ว่าคลิปกำลังจะจบและแม่งจบเลยคือเขาคงไปดู Data หรือวิธีเทคนิคของเขาไม่รู้นะแต่เขาคงดูแล้วว่าเทคนิคที่ทำให้คลิปไปได้ทุกที่เนี่ยมันคือการที่คือคนดูคลิปจนจบใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูคลิปจนจบเสมอเนี่ยแปลว่าแนวโน้มที่คลิปเขามันจะโดนเสิร์ฟออกไปมันจะสูงผมว่าเขาคิดแบบนี้นะเราลองมาดูคลิปตัวอย่างอื่นคือ pattern เขาเนี่ยมันจะมีอยู่คลิปนี้กูจะพูดอะไรกูเป็นนักการตลาดนะทำมาสิบกว่าปีแล้วกูจบแบบให้มึงไม่ตั้งตัวเลยทำแบบนี้ทุกคลิปจริงลองดู
เซเว่นอีเลฟเว่นในบ้านเราเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าสาขาแล้วนะครับ บางพื้นที่เนี่ยแทบจะทับกันเองอยู่แล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่หยุดขยายสักที เป้าหมายจริงๆของเขาคือกี่สาขากันแน่ ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับกลยุทธ์การขยายตัวของ เซเว่นอีเลฟเว่น และบทเรียนธุรกิจที่เราจะสามารถได้จากเขาครับ
อ่ะเริ่มต้นปุ๊บมาปุ๊บ pattern เดิมไหมอะไรคือข้อน่าสงสัยสำหรับคุณ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังแล้วก็ต่อด้วยอันที่สองคือ
สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นนักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจมา สิบ กว่าปีแล้วครับ และ
บอกทุกรอบอ่ะมาดูตอนท้ายครับตอนท้ายเขาทำแบบเดิมไหม
ว่าพวกเราจะได้มีตัวเลือก แต่จากที่ผมเคยสัมผัสธุรกิจนี้มาเนี่ย ผมก็รู้เลยครับว่าภายใน ห้า ปีถึง สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราคงจะเห็น เซเว่นอีเลฟเว่น ในประเทศไทยเป็นหลักครับ
จบเหมือนยังพูดเนื้อหาสาระอยู่เลยแล้วก็จบเลยนะไม่มีแบบว่าเอองั้นก็ฝากกดไลค์กด subscribe เก่าแล้วเนอะปะแบบว่า Data จริงๆอ่ะมันดูที่ว่าคนดูคลิปมึงจบหรือเปล่าต่างหากเนอะไหมเออนะไม่ต้องแบบว่าย้ำเตือนให้คนกดบาบาอะไรมันไปขึ้นกลางคลิปก็ได้เนอะไหมเนี่ยมันมันเป็น choice ที่ทำให้คุณเห็นเลยว่าเวลาคุณจะศึกษางานเนี่ยสมมุติว่าเราไปดูคนดังสักช่องหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ศึกษาว่าวันนี้เขาทำอะไรแต่ศึกษาว่าทำไมเขาถึงได้วันนี้ต่างหากเนอะไหมคือถ้าเราแบบว่าไปหลงกับความสำเร็จของคนที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะเขาเริ่มมาเขาก็พูดจ้อไปเรื่อยพูดอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวกับคลิปตั้งชื่อคลิปก็ไม่เกี่ยวกับคลิปอะไรเงี้ยมันทำให้เราหลงว่าอ๋อเราทำแบบนี้แล้วเราประสบความสำเร็จสินะมันไม่ใช่เนอะไหมเออนะอันนี้คือเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบดูนะช่วงนี้นะอ่ะอันนี้มานี่ชื่อ CLOUDSPHERE นะ CLOUDSPHERE เออช่องเกี่ยวกับอนิเมะที่ไม่ได้เอาอนิเมะมา spoil แต่แบบว่าเอาอนิเมะมาบวกกับบริบทสังคมซึ่งผมคิดว่ามันทำให้คนเนี่ยหนึ่งคืออินอนิเมะสองคือแตกต่างถ้าแบบว่าไม่แตกต่างคือแบบสิบอันดับตัวละครที่ดังที่สุดหรือแบบว่าสิบอันดับร่างของโงกุลอะไรเงี้ยเออมันมันก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่นี่คือเขาจะพยายามโยงเรื่องจริงกับอนิเมะว่าเพราะอะไรทำไมถึงแบบนี้เช่นไดโนเสาร์กินได้ไหมแต่คือภาพเนี่ยมันเป็นภาพที่โกฮังเนี่ย มันกำลังแบบปิ้งหางไดโนเสาร์อยู่แล้วคือเรื่องนี้ในการ์ตูนมันมีการกินไดโนเสาร์กันยังไงบ้างอะไรเงี้ยหรือแบบว่าผมเคยดูคลิปของเขามันจะเป็นคลิปในโลกโปเกมอนกินโปเกมอนไหมอะไรเงี้ยมันแบบว่าเอ้ยเออว่ะแล้วกินไหมแล้วเขาก็ไปลงลึกศึกษาจริงๆว่ามันมีฉากไหนตอนไหนบ้างที่ซาโตชิแม่งแดกเนื้อไก่ที่เป็นโปเกมอนตัวหนึ่งอะไรเงี้ยหรือแบบเป็นเมนูอาหารที่เป็นตัวนั้นตัวนี้หรือแบบเป็นนมที่มีเนื้อเรื่องบอกมาแล้วว่าเป็นนมของโปเกมอนตัวนี้อะไรเงี้ยเนี่ยมันเหมือนเดิมอีกแล้วมันคือเรื่องของความที่คนเรารู้จริงในอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้แม้กระทั่งการ์ตูนอ่ะมันก็เจ๋งนะเออหรืออย่างอันนี้คาซึยะพระเอกฮาเลมที่คนเกลียดสุดๆก็แบบว่าอ่ะทำไมถึงเกลียดแล้วในเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาเชื่อมโยงว่าถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยคนก็จะเกลียดแหละเพราะแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเออหรือแบบว่าบางทีก็จะสร้างทฤษฎีอะไรขึ้นมาแปลกๆให้น่าสนใจอ่ะเช่นโนบิตะที่ได้ศูนย์คะแนนเพราะเขาอัจฉริยะมันก็จะแบบว่าเป็นทฤษฎีที่แบบว่าคนเราเนี่ยสอบตั้งกี่รอบเนี่ยจะได้ศูนย์ทุกรอบเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะเว้ยเพราะนั้นมึงต้องอัจฉริยะหรือเปล่าที่จะเลี่ยงคำตอบที่ถูกทุกรอบให้ได้ศูนย์อะไรเงี้ยเขารู้จริงถึงขั้นว่าแบบไปเปิดมาว่าโนบิตะเนี่ยสอบทั้งหมดกี่ครั้งแล้วมีครั้งไหนบ้างที่ไม่ได้ศูนย์คะแนนอะไรเงี้ยเฮ้ยใครเขาจะดูละเอียดขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออแต่ว่าคนนี้เขาทำเบอร์นั้นเพื่อให้สร้างคลิปอะไรแบบนี้ออกมามันก็ดูแล้วสนุกดีนะไม่ใช่แค่ว่าดูแล้วแบบ spoil ให้ฟังว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยเอออ่ะต่อมาครับ <laughs> อ้าว redremastered นะเออกูไม่ได้มั่วนิ่มนะนี่กูดูบ่อยเนี่ยก็เลยมาอยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ยซึ่งความบ่อยเนี่ยไม่ได้แปลว่าอยู่ข้างล่างแล้วจะดูน้อยกว่าแต่ว่ามันแปลว่าเลสลงคลิปน้อยนะ <laughs> กูเลยเลยมาอยู่ตรงนี้อ่ะเหมือนช่องพูดช่องไอแอมโจเนี่ยก็เขาไม่ได้ลงบ่อยนะเออเลสก็เลยมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าดูทุกคลิปจริงๆเนี่ยดูเลยมีคลิปไหนที่แม่งไม่ขึ้นแถบแดงมั่งคือดูทุกคลิปจริงของเลสอ่ะช่องเลสก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะใครๆก็รู้ว่าพูดสนุกนะพูดสนุกแล้วก็เนี่ยคนเราเนี่ยจะพูดให้น่าเชื่อถือเนี่ยมันต้องมีความมั่นใจในตัวเองมากประมาณหนึ่งเก่งในด้านการนำเสนอนะที่บอกว่าเก่งในด้านอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ก็อาจจะเก่งในด้านวิธีการเรียบเรียงเนื้อหามีการลูกล่อลูกชนในถ้อยคำคำพูดอ่ะเออเจ๋งนะเจ๋งอ่ะต่อมาเป็นเครือใหญ่บ้างนะเป็น The Standard Podcast นะ The Standard Podcast เนี่ยผมดูแค่รายการเดียวนั่นก็คือรายการใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์นะเออเพราะว่ากูชอบเนี่ยกูชอบพี่ป่องแปงนะเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้แหละที่กูบอกถ้าคนเรารู้ลึกรู้จริงอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนมีเสน่ห์ได้เว้ยเนี่ยคนนี้ผมฟังเขาพูดนะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะผมสนใจเขาจนผมดูย้อนไปถึงตอนที่เขาไปแข่งรายการแฟนพันธุ์แท้อะ
แฟนพันธุ์
เนี่ย มีเสน่ห์มากนะคือ look เขาเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะ look เขาจะดูแบบ super nerd ไปเลยใช่ไหมแล้วเวลาการพูดอะไรสักอย่างเนี่ยมันดูมีเสน่ห์สมมุติเขาพูดว่าแบบข้อนี้ที่ผมกดข้ามไปก่อนเนี่ยเพราะว่าในหัวผมเนี่ยมันมีหลายลิ้นชักเนาะเป็นชุดข้อมูลแล้วกว่าเสียงของคุณจะส่งมาถึงผมเนี่ยมันใช้เวลาการเดินทางแล้วกว่าที่ผมจะเปิดลิ้นชักสมองเพื่อเอามาตอบแล้วให้เสียงมันดำเนินไปถึงคุณเนี่ยมันใช้เวลาการเดินทางเพราะฉะนั้นผมคำนวณแล้วว่ามันมากกว่าสามวิที่รายการให้ตอบผมเลยเลือกที่จะข้ามทั้งที่ผมรู้อะไรเงี้ยมันแบบคืออันนี้มันไม่ใช่มุกหรือการโอ้อวดอะแต่มันคือแก๊กซีเรียสอะหรือว่าแบบเลเซอร์แสงพลิกโลกอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันเป็นอะไรที่หลายๆอย่างมันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วอะแต่ว่าเราไม่เคยสนใจหรือรู้จักมันจริงๆเลยอะแล้วเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้แต่ว่าเขามาบอกให้เรารู้แล้วเราแบบว่าอ๋อ ที่แท้แล้วฟิสิกส์มันอยู่รอบตัวเรามากขนาดเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าทึ่งนะแล้วก็ชื่นชอบในมุมมองอะไรเงี้ยอย่างไอเลเซอร์เนี่ยแบบว่ามันน่าสนใจตรงที่ทำให้รู้ว่าวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนแรกสร้างขึ้นมาพอแค่สร้างขึ้นมาคือไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อจะทำเหี้ยอะไรทั้งนั้นก็แค่สร้างขึ้นมาแบบว่ามีธาตุแบบนี้มีทฤษฎีอยู่แบบเนี้ยแล้วมันกองกองกันอยู่ตรงเนี้ยคุณที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณจะทำอะไรกับมันก็ไม่รู้อ่ะก็ทดลองไปเรื่อยทดลองไปเรื่อยจนมันมีแสงที่ยิงออกมาจนสุดท้ายแล้วมันสร้างมาก่อนแล้วเราค่อยว่ากันว่าจะเอาไปกลายเป็น product อะไรได้บ้างตอนแรกมันก็แค่แบบแสงที่ตรงที่สุดใช่ไหมมันก็เลเซอร์เนี่ยก็ develop ไปได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นเลเซอร์ที่ยิงเพื่อให้เห็นจุดเด่นก็ได้หรือจะเป็นเลเซอร์เพื่อเอาไว้ตัดขึ้นรูปสิ่งของต่างๆก็ได้หรือจะเป็นอะไรมากมายต่างๆเหล่านี้เออหรือแม้แต่แบบคลื่นไมโครเวฟอะไรเงี้ยที่ที่ผมฟังมามันก็เป็นแบบฟิสิกส์อย่างหนึ่งที่มันก็นักวิทยาศาสตร์ก็สร้างมาเพราะว่าจะสร้างระเบิดอะไรประมาณนั้นมั้งแต่ว่าดันไปเจอคลื่นที่เอ้ยถ้าของมาอยู่ใกล้ๆแล้วของมันเหลวอะไรเงี้ยก็กลายเป็นผลิตไมโครเวฟขึ้นมาซะงั้นอะไรเงี้ยหรือแบบแม้แต่นิวเคลียร์เนี่ยธาตุที่เอาไปทำนิวเคลียร์เนี่ยเริ่มต้นมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากว่าสร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาเพื่อไปทำนิวเคลียร์สุดท้ายแล้ววิทยาศาสตร์มันคืออะไรที่ทำขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวมันเอาไปเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์จริงๆจากเรื่องราวเนี้ยมันเลยทำให้ผมแบบว่าเอาไปดูกับเรื่องตัวเองนะว่าเฮ้ยใดๆในโลกมันล้วนเป็นศิลปะเหมือนกันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เกิดรายการศิลปะขายได้ว่าแบบรอบตัวเราเนี่ยทุกอย่างแม่งมีศิลปะสอดแทรกจริงๆนะอะไรเงี้ยเออนะบางทีแล้ว youtuber เนี่ยการที่เราดูงานคนอื่นเนี่ยไม่ว่ามันจะเกี่ยวตรงสายกันหรือไม่ตรงสายกับเราก็ตามอ่ะแต่ว่าเราดูเพื่อที่เราจะเสพเขาแล้วได้แนวความคิดอะไรที่มันใหม่ๆอ่ะเออโอเคอ่ะเอาแค่เสียบดับบนแล้วกันเพราะว่าเอาจริงช่องที่ตามกูก็ตามเป็นร้อยช่องนะแต่ว่าถ้าอยู่บนๆแปลว่าดูบ่อยแปลว่ามันเป็นการที่ youtuber ดู youtuber จริงๆนะเออก็ดูบ่อยจริงไม่ใช่ดูผ่านๆโอเคหลายๆต่างๆเหล่านี้มันมัน develop ให้งานผมมันเป็นแบบทุกวันนี้นะไม่ใช่ว่าการที่เราจะเสพอะไรสักอย่างเราจะเสพแต่อันที่มันตรงกับจริตเราสักอย่างเดียวเนี่ยผมเนี่ยจะมีความดูหลากหลายนะ mass ก็ดูอินดี้ก็ดูแบบช่องอะไรที่ไม่ใช่ความสนใจของตัวเองก็ดูแบบกูไม่เล่นเกมแต่กูก็ยังดูแบบ Gamer Insight หรือดู Tech Cat อะไรเงี้ยที่เป็นเกี่ยวกับการทำเกมอะไรเงี้ยก็ดูทั้งๆที่ไม่เล่นเกมอะไรเงี้ยเออเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเรารู้อะไรเนี่ยรู้ไปสักอย่างหนึ่งนะแบบสุดโต่งไปแล้วพอคุณมี charisma มากพอที่จะให้คนมาเชื่อคุณแล้วอะไม่ว่าคุณจะแบบรู้เรื่อง tech อย่างดีรู้เรื่องการตลาดอย่างดีรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อย่างดีอะไรเงี้ยอะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้คุณมี charisma แล้วใช่ไหมแต่ว่าคุณจะนำเสนอออกมายังไงถ้าคุณมีแต่แบบเดียวของคุณเพราะนั้นมันต้องมาจากการที่คุณเคยเปิดใจให้กับหลายๆแบบเนี่ยอย่างการดูเนี่ยอย่างช่องที่เบาสมองก็คือแบบ ananped ใช่ไหมพอดู ananped เนี่ยผมก็ได้ความสนุกสนานในองค์กรเนาะแล้วก็สามารถเอามาบวกกับความเป็นตัวเองเนี่ยแล้วมันผลักออกมาเป็นรายการออฟฟิศติดกล้องอ่าก็คือการแบบว่าย่อยง่ายลงพูดอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องมีสาระก็ได้แต่ว่ายังเป็นตัวเองนะแล้วก็ใช้บุคลากรของทีมตัวเองแล้วก็ไม่ต้องจัดภาพจัดอะไรให้มันสวยงามมากแต่ว่านี่แหละคือตัวฉันเองในอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นของนายอาร์มเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นการตัดจากไลฟ์สดเนาะพอเวลาเราดูอะไรมาอย่างนั้นนะเราก็จะ มีมุมมองที่ผลิตออกมากลายเป็นไลฟ์สดของเราที่ตอนตัดออกมาเนี่ยมันจะทำยังไงให้สนุกได้แบบไหนอ่ะผลักออกมาเป็นพวกรายการที่ตัดจากไลฟ์สดซ่องสุ่มหลังบ้านอ่าอะไรงั้นใช่ไหมหรือแบบว่าดู bosskerati นะก็คือการทดลองอะไรต่างๆที่เหมือนเด็กๆอ่ะแต่ว่าเราทดลองมันอย่างจริงจังอย่างที่ผ่านๆมากูมีอะไรอ่ะไอการแบบทดลองอะไรที่มันแบบที่มันไม่จำเป็นต้องรู้อ่ะแต่ก็แบบทดลองมาสนุกๆเช่นแบบว่าอย่างที่ผ่านมาก็มีทำพู่กันจากขนหมออ้อยอย่างเงี้ยอ่ามันก็เป็นแบบมึงจำเป็นต้องทำไหมมึงรู้ผลอยู่แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นความคิดแบบเด็กๆอ่ะว่าเราอยากจะลองทำขึ้นมาแต่ว่าเสิร์ฟความคิดมุมมองตัวเองในด้านศิลปะหรือในด้านการรักษาสิ่งมีชีวิตอื่นอะไรเงี้ยเข้าไปด้วยจนผลักออกมาเป็นมุมมองแบบเด็กๆที่ทดลองอะไรสนุกๆโดยผ่านความคิดของเราอะไรเงี้ยหรืออย่างช่องพูดอันนี้ develop หนักเลยช่องพูดเนี่ย develop คำพูดคำจาของบ้านกูเองหนักมากถ้าใครดูก็จะรู้นะว่ามันมีความไปในทิศทางเดียวกันเออนะหรือแบบว่า I am Joe เนี่ยก็คือ develop ในด้านการศึกษางานแล้วกันว่านักการตลาดเขามีมุมมองทางการตลาดยังไงแล้วผมจะมาทำการตลาดต่อองค์กรตัวเองยังไงต่อการขายคลิปตัวเองยังไงมันก็ออกมาในด้านนั้นเนาะหรือแบบว่า CLOUDSPHERE นี่ก็คือเสิร์ฟใน fulfill ด้านการชอบดูการ์ตูนของตัวเองนะช่องช่องดูการ์ตูนเนี่ยผมตามไว้หลายช่องเลยมันก็จะออกมาเป็นแบบไทยลายเส้นอนิเมะวาดอนิเมะให้เป็นคนจริงอะไรเงี้ยก็จะไปทางนั้นเนาะอย่างของเลสนี่ก็ออกมาเป็นซาก้าเลยนะตอนนั้นออกมาเป็น หรือแบบว่าเออใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์เนี่ยก็ develop มาเลยเป็นศิลปะขายได้ว่าใดๆในโลกล้วน art นะเออเออนะเพราะฉะนั้น youtuber ที่ดีเนี่ยคือ youtuber ที่มีการนำเสนอเฉพาะด้านที่แข็งๆในแบบของตัวเองอย่างหนึ่งคำว่าความรู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น expert ในด้านวิชาการนะแต่แบบว่าการนำเสนออย่างสนุกสนานแบบ ananped ก็ได้มันก็เป็นความเก่งในด้านหนึ่งเนี่ยการที่เป็น youtuber ที่ดีเนี่ยมันต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราเก่งแน่ๆเบิ่มๆหนึ่งอย่างและต้องเป็นคนที่เปิดใจยอมรับที่จะศึกษาในแบบใหม่ๆเนาะซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการเป็น youtuber ที่ดีแล้วนะก็คือการบอกให้ฟังถึงวิธีการทำงานของผมนะว่าผมที่เป็น youtuber เนี่ยดู youtuber อะไรนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็จบเลย